เสือเย็นสวัสดีครับ หนาวเย็นทั้งวันเลย <laughs> หนาวเย็นสมชื่อเลยใช่ไหม เสือเย็นเหลืออีกเยอะไหมชั่วโมง พี่นพเหลือบานเลย <laughs> พี่นพมีหลายอย่าง ทำหลายอย่างเลย ไปหยุดชะงัก ตอนนี้ช่องใหญ่ผ่านแล้ว ก็เลยไปเล่นช่องใหญ่ก็เล่นต่อ เดี๋ยวเปิดเวลาทิ้งไว้ สวัสดีครับ
วันนี้ก็จะไป
สินค้าตัวแรกของแม่ทัพกุ้งของแม่ทัพลุงกุ้ง
โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้นะ แต่ถ้ามีออเดอร์มานี่ทำกันให้ทันเด้อ
สุดยอด
เดี๋ยวจะไปประชาสัมพันธ์ให้แม่บ้านมีงานทำเนาะ
ดมแล้วรักใช่
ดมแล้ว จะมีความสุขเป็นมีความสุขทั้งวัน
ตุ๊กตาน่ารักเชียว
แม้ว่าจะถูกภรรยาบ่นก็ตาม เนี่ยมันมีตรงนี้
ตุ๊กตาตัวใหม่
แต่ไม่เหมือนยี่ห้ออื่น
ของแม่ทัพ ของอดีตแม่ทัพลุงกุ้ง
ตัวนี้ก็จะไป
สินค้าตัวแรกของแม่ทัพกุ้งของแม่ทัพลุงกุ้ง
โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้นะ แต่ถ้ามีออเดอร์มานี่ทำกันให้ทันเด้อ
<laughs> สุดยอด
เดี๋ยวจะไปประชาสัมพันธ์ให้แม่บ้านมีงานทำเนาะ ดมดมแล้ว จะมีความสุขเป็นมีความสุขทั้งวัน
ตุ๊กตาน่ารักเชียว
แม้ว่าจะถูกภรรยาบ่นก็ตาม เนี่ยมันมีตรงนี้
ตุ๊กตาตัวใหม่
มันไม่เหมือนยี่ห้ออื่น
ของแม่ทัพ ของอดีตแม่ทัพลุงกุ้ง
ตัวนี้ก็จะไป
สินค้าตัวแรกของแม่ทัพกุ้งของแม่ทัพลุงกุ้ง
โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้นะ แต่ถ้ามีออเดอร์มานี่ทำกันให้ทันเด้อ
<laughs> สุดยอด
เดี๋ยวจะไปประชาสัมพันธ์ให้แม่บ้านมีงานทำเนาะ ดมดมแล้ว จะมีความสุขเป็นมีความสุขทั้งวัน
ตุ๊กตาน่ารักเชียว
แม้ว่าจะถูกภรรยาบ่นก็ตาม เนี่ยมันมีตรงนี้
ตุ๊กตาตัวใหม่
มันไม่เหมือนยี่ห้ออื่น
ของแม่ทัพ ของอดีตแม่ทัพ
หน้าห้องสี่กับครับ
ลุงกุ้ง
สวัสดี
ตัวนี้ก็จะไป
สินค้าตัวแรกของแม่ทัพกุ้ง
สองห้องสี่เอาไปหนอบ้าน
โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้นะ
ของแม่ทัพลุงกุ้ง
แต่ถ้ามีออเดอร์มาเนี่ย
<laughs> สุดยอด
35ห้องหนึ่งได้ไหม แต่
ขอบคุณครับยายไทย ชีวิตต้องเดินหน้า มีอุปสรรคก็ต้องสู้ หนุ่มน้อยจากไทยใหญ่ มุ่งสู่ฝันที่ประเทศไทย สวัสดีครับ
ความใจดีอ่ะมันซื้อความจริงใจ
เราแค่ผ่านมาเจอ
นุ้ยครับ
ลมพัดจาก
ต่อไปก็เก็บแต้มแล้วดิบนแจ่มใส มาแป๊บเดียวแซงพี่นกเฉยเลย โอ้โห แน่นอนว่ะ เก่งมาก มีผู้ติดตามไม่เท่าไหร่ละมั้งกี่พัน
นะ แต่ถ้า
เนี่ยมีผู้ติดตามพันกว่า แน่นอน เนี่ยใครเขาไลค์ให้เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย ใครเขาทำให้เนี่ย พี่ก็งงอ่ะ13 1 10น้ำใสน้ำใส
คนดังมาพี่ของพี่อะสวัสดีพี่น้ำใสสองรอบแล้วนะ ขอบคุณพี่ปูนกนะคะ ทำคืน ไม่ได้
ติดลิขสิทธิ์ พี่น้ำใสคนไหนน้ำใสใจจริงเหรอ คนที่ร้องเพลง อ๋อเพื่อนกันใช่ไหม เนี่ย คนนี้เหรอ เขาทำยังไงวะ9 ชั่วโมงเลยนะ9 ชั่วโมงหรือ9 นาที พี่ไม่รู้จักเขา ดูท่าเขาเก่งด้วยนะ เดี๋ยวคืนนี้พี่ไลฟ์ TikTok ด้วยโอ้ไลฟ์ TikTok ด้วยไลฟ์ YouTube ด้วยไม่ได้อีกแล้ว มันมีเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์
บุญแจ่มกลับบ้านบุญแจ่มไปบ้านตัวเอง
แม่ดอกสโน บาน
และเองเอาลงอย่างนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์เหรอ
ก็ดอกสะเดา บานเย็น
ผู้หญิงอะไรนะแม่น่าทะเลน
เอาลงอย่างนี้ติดลิขสิทธิ์ปะ
ก็อยากมาเป็นกับเขาก่อนทำไมกัน
1 ชั่วโมง 34
มองความสวย
ติดครับแก้เอา ติดไม่กี่เพลง ติดคลิปแล้วประมาณ3 เพลง แก้ไม่ยากหรอกแก้ง่ายนิดเดียว แต่บางตัวพี่ก็ ไอ้แก้ลิขสิทธิ์นะพี่ทำได้แต่ทำแบบเนี้ยพี่ทำไม่เป็น ทำแบบฉากหลัง มันได้เร็วเพราะเราไปไลฟ์สดด้วยแหละเนาะ ใช่ไหม ได้ชั่วโมงเยอะเพราะเราไลฟ์สดถูกปะ ก็นอกเหนือจากนั้นก็ไม่ใช่แล้ว ถ้าไลฟ์แบบต้องไลฟ์แบบเอาจริงเอาจัง ไลฟ์เป็นเรื่องเป็นราว ของพี่มัน พี่ไปทำช่องใหญ่ไง ช่องใหญ่พี่มันผ่านแล้ว เนี่ย อันนี้คือช่องใหญ่ เดือนหน้าก็ อันนี้มัน 90 กว่า 99 ดอลลาร์ละ ก็เดินทางอีกหน่อยนึง ไปอีกหน่อยนึงก็ได้ละ ตกแล้วก็ประมาณ 4-5 พันแหละ พอได้ค่าขนม แล้วก็ TikTok อีก TikTok อีก อันนี้ก็ทำรายได้นะ TikTok ร้องเพลง ร้องเพลงได้ทุกวัน วันละ 30-40 บาท บางทีก็ 15 บาท 20 บาท เก็บ เก็บ เก็บรวมกันมา 8 ดอลลาร์ มันก็เบิก มันก็ให้เบิกแล้ว แต่พี่ไม่เบิกหรอก <laughs> พี่ได้เท่าไหร่ ได้ 8 ดอลลาร์กว่าแล้ว พี่รอให้ได้สักนู่นแหละ เยอะๆ ค่อยเบิก แต่ว่าเยอะ เยอะมากไม่ดีนะ ยายไทย ยายไทยสวัสดีครับ ยายไทยพี่นพทำไอ้นั่นไม่เป็นว่ะ สอนหน่อย ไอ้ที่เขาไลฟ์สดแล้วก็ เหมือนอะไรวะ แบบไลฟ์ทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนน่ะ แต่ที่บ้านเขาก็ไม่ให้ไลฟ์อยู่ดีแหละ ที่บ้านเขาบอกว่าให้พักผ่อนมั่งเขาว่า เดี๋ยวก็ร้องเพลง เดี๋ยวก็ทำคลิปนู่นคลิปนี่ ไอเงิน YouTube พี่มันขึ้นมา 99 ดอลลาร์แล้ว เดือนหน้าก็ได้เบิกแล้ว จริงๆมันออกวันที่ 21 ถึง 26 นี่แหละ แต่ตอนนี้พี่ไม่ได้ ยายไทยบอกสวัสดีบุญแจ่มใส บุญแจ่มใสแค่พันผู้ติดตามเขาจะผ่านแล้วนะ <laughs> เก่งมากเลย แป๊บเดียวมีพัน พี่นกฟัดไปตั้ง 4,000 ยังไม่ผ่านเลยนะ มัวแต่ไปทำอย่างอื่นอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ช่างมันเถอะ ไม่ได้ซีเรียสอะไร ยายไทยพี่นกขายช่อง YouTube ให้ช่องหนึ่ง มาช่วยหน่อย พี่นกอยากได้ตังค์ซื้อไอ้ sound card พี่นกไม่มีตังค์ซื้อ sound card <laughs> ยายไทยมาเอาหน่อยแล้ว โอนเอาไปเลยช่องเนี้ย โอนเอาไปเลย 4,000 กว่าคน เธอก็ไปทำคะแนนเอาไปทำเรื่องทำราวต่อยอดเอา เอาไหม ยกให้ <laughs> ซื้อ sound card มาให้พี่นพจบ <laughs> แล้วแกก็มาโอนเอาเลย พี่นพขี้เกียจทำแล้วมันเยอะ ทำไว้ตั้ง 4,000 กว่าแล้วนะพี่ จะได้มีเปลี่ยนชื่อช่องเป็นของตัวเองเลยเนี่ย สวัสดี2 ล้าน user ครับผม คุณแจ่มใสเมื่อกี้ เสือเย็น มา กำลังปั้นช่อง นี้ครับพี่อ๋อ เขาก็จะมีช่อง2ช่องแล้วเนาะ ทำขี้แตกละแกไม่ต้องห่วง <laughs> คอยดู ทำขยันทำก็ดีนะ ที่แรกพยาบาลคุณหมอแกบอกว่าแกอยากจะได้ช่อง YouTube อยู่ แกว่าจะเอาอยู่ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนครับ ติดทำกายภาพโอเคหายเร็วๆไอ้น้องหายเร็วๆนะ จริงๆนะเอาเรื่องกายภาพนะ มาตั้งไว้ ตั้งกล้องไว้แล้วก็ทำกายภาพนะ คนเห็นนะเขาจะเข้ามาดู มีสายเข้า โหลครับ
ครับมีพัสดุมาส่งพี่ภูผาครับพี่
อ๋อตอนนี้อยู่ที่ไหน
ข้างหน้าครับพี่
อยู่ข้างหน้าราคาเท่าไหร่90ป่ะหรือ97
97ครับพี่
97
ป้อมได้ไหมครับ
ไม่เดี๋ยวพี่ออกไปเดี๋ยวนี้ แล้วพี่จะไปจ่ายตังค์ด้วยไง หรือไม่งั้นอะไรมอไซค์มาป่ะ
รถยนต์ครับพี่
โอ้ โอเคโอเคเดี๋ยวออกไป พัสดุน้องมา พัสดุ บุญแจ่มใสไปยัง 97
พี่นพรัตน์นะครับ
ใช่ ไอเด็กพวก ไทยใหญ่เขาเป็นคนสั่ง เขาอยากได้ iPod ใส่หู
ช่องหนึ่ง
อ๋อพี่ก็เลยสั่งให้เขาเดี๋ยว
กับเข้าพื้นที่ครับ
เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยมีรถเข้า ถอยหลังนิดนึงแล้วก็เลี้ยวเข้าไปนี่ก่อน
ขับรถให้ฝรั่งหน่อยครับ
รถ
ช่างมอเตอร์ไซค์เข้า มาซ่อมรถ7ช่อง
เหลือกี่บาท
3 บาท
เออไม่ต้องทอนน้อง ไปเลย
นุ่นอยู่ตึกนี้พี่คุณนุ่น
คุณนุ่น
ชื่อนุ่น
ใช่ใช่ตึกนี้แหละ
งอน
เอา ไปให้รปภ
มากครับพี่
ฮัลโหล เห็นไหมเนี่ย ตึกสวยๆยายไทย ตึกที่พี่นพอยู่เฮ็ดงานอยู่ งามบ่ เขาทาสีใหม่ สูง 15 ชั้นไม่มีชั้น 13พัสดุครับพัสดุ
ขอบคุณค่ะกำลังรอเลย
อ๋อ มาพักใหญ่แหละ
เดี๋ยวพี่นกเอาวันนี้ไปด้วย รีบไปเหรอ
ไม่
อะไรของใคร
อันนี้ของเด็กน้อย ทาสี เขาฝากซื้อไอ้เนี่ยเรียกอะไร iPod ปะ ใส่หูอะ
ห้องไหนนะ
เด็กน้อยเสื้อสีส้มพวกทาสี มันซื้อเองไม่ได้ มันต้องใช้ เบอร์เราใช้ที่อยู่เรา <laughs> เขาอยากได้ ซื้อสองคนเลย
อันนี้คืออะไรวะ
อะไรกาแฟหรือชาดำเย็น
อะไร ไม่น้ำเปล่าค่ะ ไหนไม่ค่อยได้กินหรอกไหนก็งดเหมือนกันน้ำตาลเยอะ
ใช่ไหม คุยการหุ่นเฟี้ยวขึ้นมาอีกแล้ว
หึ
เบาเลยเหมือนที่อยู่ตึกซีเลยตอนเนี้ย
มันต้องลดแหละพี่ขาเริ่มไม่ค่อยดี
บาง <laughs> เพราะตัวเองอ้วนใช่ไหมรู้สึกได้ไหม
ใช่แล้วพอน้ำหนักมันขึ้นนะพี่ขามันเจ็บ
ใช่ เมื่อยังก่อนหน้านั้นยังบึกอยู่เลยน่ะลดได้เร็วมากเลยว่ะแน่นอน
แค่ลดเป๊ปซี่พี่ไม่ได้ทำอะไร
ลดหวานใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
เออ
ไหมไม่คน
เพราะว่าตอนนั้นน่ะกินทุกวันเลย
หนักด้วย
ใช่ที่การกินทุกวันเลย
เดี๋ยวไม่ฝากนะ
ใครๆก็รู้ไงว่า
ใครๆก็รู้
พอถูกใครถูกหวยนี่ต้องมี เป๊ปซี่และนะ
<laughs> แล้วมื้อเที่ยงก็ต้องแก้วหนึ่งมื้อเย็นก็ต้องครึ่งขวดขวดลิตรอ่ะ
ใช่ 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 กินมากกว่าใครเลยล่ะ ตอนนี้ก็โอเค แล้วผมก็ล
เดี๋ยวใหม่ฝากพี่
ดหวาน
เขาทวงเงินใหม่นะ
ใคร
เหมือน ห้อง130อ่ะ
130ห้องคุณกิติ
เคลมประกันก็เคลมแบบหัวหมอใหม่เล่าให้พี่ฟัง
เดี๋ยวผมปิดอันนี้ก่อน
เสีย
โอเคเดี๋ยวพี่นพไลฟ์ต่อนะ